สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีตอนช่วงใกล้จะค่ำแล้วครับนี่ ใกล้สิค่ำแล้ว ทีมงานตอนนี้กำลัง ติดตั้งระบบ ฉากระบบไฟ ถึงพักยกไปรอบนึง ตั้งเวทีลงตู้แล้วก็พักยกครับเศร้าเมื่อยมันห่อนมันอีสิอากาศที่ร้อนห่อน แต่ว่าค่ำมาเนี่ยสิเป็นที่หนาวๆนะครับทีมงานเรากำลัง เสียบแจ็คเสียบสัญญาณไฟ เช็คระบบก่อนว่ามันติดบ่ติดเนาะครับเนาะเราต้องเช็คก่อนป้ายไฟเนี่ย บางเทื่อเฮ็ดติดแล้วอยู่ข้างล่างบนข้างบนไปก็บ่ติดบาดนี่ เดี๋ยวปีนขึ้นอาจารย์แม็กนี่ครับจึงว่าเป็นหยังคืออะไรหาคนตัวน้อยมาเฮ็ดงานแต่คือยามปีนคานนี่ครับมันต้องใส่คนตัวน้อยเด้คนตัวใหญ่นี่ปีนข้างบน ฮะ
ในงานเล็ก
งานเล็กบ่ครับอันนี้ อายุพ่อ15 ปีแล้วบ่นี่ เอามา
ไม่ใช่เขาขายยาสูบ
หน้าตาเนี่ยนี่ไปเสียสูบเซเว่นเขาบ่ขายให้นะครับแต่ว่าเพื่อ23 ปีเลยครับนี่ตัวน้อยๆนี่23 ปีแล้วครับ นี่ครับระบบตอนนี้กำลัง ระบบฉากเข้าระบบไฟครับนี่ ส่วนระบบเครื่องเสียงเขาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยตั้งแต่เที่ยงครับ ช่วงเที่ยงเขาก็กินข้าวเที่ยงเขาก็นอนพักครับถึงมาเฮ็ดงานบางประมาณ3 โมง 4 โมงนี่แหละครับ นี่ครับ คอยกันติดฉากครับ ทีมงานเราเฮ็ดเบิดทุกอย่างครับเวทีเครื่องเสียงไฟแสงสีเสียง ฉากมันนี่บ่เฮ็ดแต่จอครับจอมีทีมเพิ่นต่างหากเนาะครับเนาะ ก็จังว่ามันเดี๋ยวซ่าครับ คนอยู่14คนตอนนี้ เฮ็ดเบิดทุกอย่างเครื่องฉากเครื่อง ไฟเครื่องเสียง
มันมีตัวเดียว
มาเด้อ FC ทั้ง อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีเฮามาชม การแสดงของวงแสงทองฟินแลนด์สำหรับค่ำคืนนี้ ทำการแสดง1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับเด้อ หอด2หอด6 ทุ่มหรือตี 1นี่แหละครับ บัตร120ครับร้อยหน้างาน บัตรออนไลน์ก็100บ่ครับ อ้าว ถ้ามันติดเด้อไฟเฮา ครับไฟ มันนี่ก็เป็น วันที่1ของเดือนพฤศจิกวันที่1พฤศจิกายนเนาะ เราทำการแสดงอยู่อำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีหลังจากมื้ออื่นไปเราก็กลับบ้านนะครับเด้อวันที่2ที่3บ่มีงาน2 3 4บ่มีงานนะครับเด้อ4นี่มีงานอยู่แต่ว่าทีมงานทั้งหมดได้ไปเลยครับเด้อ ไปที่อำเภอสุวรรณภูมิเนาะ ทีมงานเขาจะพุ่นไปถ่าแดนไปย่ำมาขึ้นไปถ่าอยู่พุ่นเนาะตลาดสามห่วงสมุทรปราการพุ่นบางปูพุ่นเด้อ
เอามาอยู่ เอาตรงไหนที่
เจ้าทีมงานเจ้าไก่ค่ำแล้ว แล้วนี่เปิดไฟเปิดเครื่องเสียงระบาดนี่จักหน่อย อ๋อยูทูบมาแล้วครับยูทูบเบอร์ประจำวงแสงทองฟินแลนด์ก็คือลุงทิศแสงทองฟินแลนด์ครับนี่ครับ โชเฟอร์ขับรถแดนเซอร์ จังหวะเลยครับเด้อไป ผู้จัดเพิ่นนี่ครับ สถานที่เพิ่นโอ้ยเพิ่นอ้อมทั้งสีไก่สะบัดนี่ พุ่นรถเขาก็จอดอยู่ฝั่งนึงพุ่น ลุงทิศนะครับเป็นยูทูบเบอร์ประจำวงแสงทองกันครับ เพิ่นกลับมาถ่ายช่องยูทูบคือกัน แจ้งข่าวกับ FC ไปไสมาไสว่าซั่น ทีมงาน มื้อนี้ฟ้าวเก็บแล้วฟ้าว นั่นน่ะบ่ได้กลับบ้านคิดฮอดบ้านน่ะผมบ่ได้กลับมาตั้งแต่วันที่24พุ่น24ตุลา24ตุลาผมว่า24ได้วะ24กันยา24กันยายน จนฮอดวันที่1พฤศจิกาวันที่2กลับบ้านครับอ๋อไปกลับบ้านครับสองจักเทื่อเนี่ยว่าซั่น2 เดือนพฤศจิกานี่ก็สิได้กลับได้เทื่ออยู่เพราะว่างานมันก็ห่างกับบ่ค่อยมี เป็นทุกปีครับเดือนพฤศจิกาปกติสิงานบ่ค่อยหลายครับเดือนพฤศจิกาเดือนกุมภานี่ล่ะงานบ่ค่อยหลายครับถ้าเป็น ธันวามกรามีนาเมษานี่โอ้ งานที หลังจาก เมษาไปก็เงียบแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็มีงานมีการก็เร่งเอาเนาะ วันที่3ยกเลิกครับคันบ่ได้ยกเลิกผมก็บ่ได้กลับนะครับเด้อก็สิไปงานต่อแต่ว่าเพิ่นยกเลิกครับได้กลับบ้าน
มีคนใช้สิซักข้านระบบสถาน ไฟขันเนาะบ่ แต่ว่ามันมาท่านขัน
เอาเฮาทีมงานเฮาซอยกัน ฮักกันแพงกัน ซอยกันซอยกันไว้ก็ได้ไว้เนาะ ครับ เวลา14 15คนนี่พุ่นได้ครับมันยังสิแล้วเวทีนี่เป็นหยังมันคือซ่าเนี่ยพุ่นน่ะเทิงตู้ ถ้าเป็นหมอลำหมู่เขานี่ไว้ทีมฉากก็ตั้งหากทีม ไฟก็ตั้งหากทีมเครื่องเสียงก็ตั้งหากเวทีก็ตั้งหาก พวกป้ายไฟนี่ก็ตั้งหากเลยครับ ทีมงานหมอลำหมู่เขาเนาะเป็นหยังเขาคือเร็ว เวทีเขาใหญ่ก็เขาก็เร็ว ของเรา นี่ล่ะเฮ็ดเบิดทุกอย่างแล้วครับนะพุ่นน่ะ บีมมัดนี่มาได้นะบีมนี่มันสิรุดอ่ะนี่ นี่งงยังปัดมัดที่หูไว้เลยนี่ ตัวพ่อฟันนี่ มันสิรุดถึงหัวคนละตัวนี้ เฮ้ยไปมันนี่ เออ กริ๊กกริ๊กกริ๊กเป็นตะลุดว่าไม่โอ้มันนอนรุดกว่าล่ะ นี่ครับอาจารย์บีม FC กระเทยครับ
สายยาเขาเนี่ยสายยาเขา
สายา บีมหำหวาน บีมเมียหลายบ่ยิ่งไหน
เมียหลาย
เมียหลายเนาะอาจารย์บีมเนี่ยธรรมดาคนหน้าตาดีกับเมียหลาย
อยู่ในเศร้าที่เนาะขับรถกับเรียกเมียบ่
นี่ครับขับรถพร้อมเลยครับนี่เป็นคอนวอยพร้อมขับรถพร้อมเป็นหยังคือขับรถพร้อมครับ เฮ็ดเวทีพร้อมหาเงินบ่ทันเมียใส่ครับเมียหลายว่าซั่นนี่ละการมีเมียหลายมันก็บ่ดีนะครับเด้อ
เดียว
นี่หักเดียวใจเดียวมันดีแล้วจะไปให้มีหลายคนมันหาเงินหลายทางมันก็เมื่อยเลย ฮ่าฮ่า มักไผมักมันเนาะครับเนาะ บางคนก็มักผู้หญิงบางคนก็มักกระเทยก็มีอ้าวแล้วแต่ผู้ไผมักไผมักมัน บางคนก็มักกินเหล้าบางคนก็มักสูบยา บางคนก็มักเล่นการพนันเนาะครับเนาะมันก็ ที่ใช้ที่มันเนาะความสุขใครความสุขมัน แต่ว่าถึงเวลาทำงานท่านก็ต้องทำงานหาเงิน หาเงินไปใส่จุนเจือครอบครัว ไฟติดหมดแล้วครับ ไฟติดแล้วเขาก็เอาคืนบาทนี่ครับ ไฟติดแล้วเราก็เอาขึ้นครับเอาคืนครับเจ้าเจ้า
เขียนสายไฟเห็นเดียวอยู่
ฝ่าวเฮ็ดฝ่าวแล้วฝ่าวนอนมืออื่นฝ่าวเก็บบ้านก็เก็บเมื่อบ้าน แต่ว่าขันย่ามเมื่อบ้านนี่ทีมงานเขาสิเก็บของเร็วเป็นพิเศษครับเพราะว่าเสียกลับบ้านนี่ โซเฟอร์นี่พ่ท่านได้บอกเลยครับถอยเข้าตู้ก่อนแล้วนะทุกครั้ง เป็นจังซั่นนะครับขันสิกลับบ้านนี่ทีมงานนี่จวดดีๆจาก4 ชั่วโมงนี่ได้อยู่2 ชั่วโมงครึ่งนะเก็บเวทีฮะ
จวดถอยกลับบ้าน
จวดถอยกลับบ้านนี่ ย่ามเมื่อบ้านนี่ บ่ได้ถ่าก็ได้จักไผไปไสน่ะแต่ว่าไปงานนี่ถ่ากันอยู่เลยครับแต่ว่า เมื่อบ้านไปไผไปมันนึกจักทางดีครับ
หนูเคยเรียนข้องเก่าเรียนข้อง
ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วครับเนาะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ